ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สามหนึ่งเจ็ด ญาณะ ชมรมบ้านธรรมะมสพ ปัญญาคือโสภณ โสภณเจตสิก มีลักษณะรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง เกิดร่วมกับจิตที่เป็นญาณสัมปยุตได้ทั้งสามชาติคือ กุศลชาติ วิบากชาติ กิริยาชาติ ปัญญามีชื่อเรียกหลายชื่อ แต่มีสภาวะธรรมเป็นอย่างเดียวกัน เช่น สัมมาทิฏฐิ ญาณ สัมปชัญญะ อโมหะ วิชชา พุทธะ ปริญญา วิปัสสนา ปัญญินทรีย์ เป็นต้น และขณะที่ศึกษาคำสอนของพระผู้มีพระภาค จากการฟังหรือการอ่านด้วยความเข้าใจ ขณะนั้นก็เป็นเป็นปัญญาขั้นการฟัง เป็น สุตตมยปัญญา บุคคลผู้ที่สะสมปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกมาแต่ในอดีตชาติ เมื่อเหตุปัจจัยพร้อม ย่อมเห็นประโยชน์ของการฟังพระธรรม ศึกษาธรรม และอบรมเจริญปัญญาในชีวิตประจำวัน สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกให้เพิ่มพูนมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นเหตุให้คุณความดีอีกมากมายเจริญยิ่งขึ้น คล้อยตามความเจริญขึ้นของปัญญา ดังนั้นเพื่อความเข้าใจธรรมะและเห็นคุณประเสริฐ อย่างยิ่งของความเข้าใจถูกเห็นถูก ภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะขอนำเสนอคำว่าญาณะ หมายถึง ปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูก หรือปัญญาว่าโดยสภาพธรรมก็คือเจตสิก เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นประกอบกับจิต ฝ่ายดี ประการที่หนึ่ง คือปัญญาเจตสิกนั่นเอง แม้ว่าจะมีหลายพยัญชนะที่กล่าวถึงความเป็นจริงของปัญญา ก็เพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริงของธรรมะว่าเป็นสภาพธรรมะอย่างนี้ ไม่ใช่สภาพธรรมะอย่างอื่น ความเข้าใจถูกเห็นถูกเป็นสภาพธรรม ที่สำคัญมาก เป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลที่ดียิ่ง ทำให้กุศลธรรมเจริญยิ่งขึ้น และทำให้อกุศลธรรมค่อยๆถูกขัดเกลา จนกระทั่งสามารถดับได้จนหมดสิ้น ข้อความจากสัทธรรมปกาสินี อัฏฐกถา ขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามัค แสดงความเป็นจริงของญาณะไว้ว่า ชื่อว่าญาณะหรือญาณ หมายถึงปัญญาหรือความเข้าใจถูก ความเห็นถูก มีการแทงตลอดสภาวะหรือสิ่งที่มีจริง เป็นลักษณะ หรือมีการแทงตลอดอย่างไม่ผิดพลาด เป็นลักษณะ เหมือนการยิงลูกศรอันนายขมังธนู ผู้ชาญฉลาดยิงไปแล้ว ฉะนั้นมีการส่องซึ่งอารมณ์เป็นลักษณะ เหมือนดวงประทีปส่องสว่าง ฉะนั้นมีความไม่หลงเป็นปัจจุปัฏฐานหรืออาการที่ปรากฏ เหมือนพรานป่าบอกทางแก่คนหลงทางฉะนั้น ในสังสารวัฏที่ผ่านมา แต่ละคนแต่ละท่านเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน และสะสมสิ่งที่ไม่ดีมามาก เพราะความเป็นปุถุชนจึงมากไปด้วยอกุศลธรรม ซึ่งได้สะสมมาอย่างเนิ่นนาน แม้ในวันนี้วันเดียวอกุศลธรรมก็เกิดมากมายนับไม่ถ้วน เมื่อมีความเข้าใจว่าอกุศลธรรมมีมาก จึงมีการเห็นโทษของอกุศลธรรม มีการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม เพื่อที่จะขัดเกลาอกุศลธรรม เพื่อละอกุศลธรรม เมื่อได้ศึกษาพระธรรมแล้ว ก็จะค่อยๆเห็นว่าขณะจิตที่เป็นไปในแต่ละวันนั้น เป็นไปกับอกุศลธรรมมากมาย มีโลภะ ความติดข้องต้องการ โทสะ ความโกรธ ความขุ่นเคืองใจ และโมหะ ความหลง ความไม่รู้จริง เป็นต้น ตลอดเวลาที่จิตไม่ได้เป็นไปในการให้ทาน ไม่ได้เป็นไปในการรักษาศีล และไม่ได้เป็นไปในการอบรมเจริญปัญญา ด้วยการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม ถ้าจิตไม่ได้น้อมไปในสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ ก็จะเป็นอกุศลโดยตลอด เมื่อกล่าวถึงญาณะหรือปัญญาแล้ว เป็นสภาพธรรมที่มีจริง เป็นสภาพธรรมที่เข้าใจถูก เห็นถูก เป็นสภาพธรรมที่แตกต่างจากอกุศลธรรมอย่างสิ้นเชิง กิจหน้าที่ของปัญญามีหลายระดับขั้น กล่าวคือ ปัญญาขั้นการฟังพระธรรมเข้าใจ ขณะนั้นที่เข้าใจก็เป็นปัญญา เป็นความเข้าใจถูก เห็นถูก ปัญญาที่เข้าใจความจริงในกรรมและผลของกรรม ปัญญาระดับสมถภาวนาที่เป็นไปในการอบรมเจริญความสงบของจิต ปัญญาที่เกิดพร้อมสติที่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏในขณะนี้ที่เป็นสติปัฏฐาน ก็เป็นปัญญาเช่นกัน จนกระทั่งถึงปัญญาในระดับที่เป็นโลกุตระสามารถดับกิเลสทั้งหลาย ตะได้ตามลำดับ การที่ปัญญาจะเจริญขึ้นได้นั้นต้องอาศัยการอบรมจากการฟัง การศึกษาพระธรรม พิจารณาไตร่ตรองในสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง ที่สำคัญคือไม่ขาดการฟังพระธรรม ปัญญาก็จะค่อยๆเจริญขึ้นตามลำดับ โดยที่ไม่มีใครไปบังคับหรือไปทำอะไรได้ ซึ่งจะต้องเป็นบุคคลที่เคยเห็นประโยชน์ของความเข้าใจพระธรรม สะสมเหตุที่ดีมาแล้วในอดีตจึงได้ฟังได้ศึกษาได้สะสมปัญญาต่อไป แต่ถ้าเป็นบุคคลผู้ไม่มีศรัทธาไม่เห็นประโยชน์ของพระธรรมแล้ว แม้จะมีพระธรรมอยู่หรือมีผู้ชักชวนให้ฟังก็จะไม่ฟัง นี่คือความต่างกันของการสะสมมาของแต่ละบุคคลอย่างแท้จริง การฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ทำให้ได้ยินได้ฟังสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ทำให้เริ่มเห็นประโยชน์ของการฟัง และรู้ว่าเหตุที่จะทำให้เกิดปัญญา ก็คือการฟังพระธรรม ด้วยความตั้งใจด้วยความละเอียดรอบคอบ เห็นคุณค่าในแต่ละคำที่เป็นคำจริงซึ่งหาฟังได้ยาก บุคคลผู้ที่เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องได้ฟังพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง คิดธรรมะเอาเองไม่ได้โดยประการทั้งปวง คิดธรรมะเอาเองเมื่อไหร่ผิดเมื่อนั้น และไม่มีตัวตนที่จะไปทำอย่างหนึ่งอย่างใดที่จะให้ปัญญาเกิด แต่ต้องฟังต้องศึกษาเท่านั้น สำหรับผู้ที่ได้ฟังพระธรรมก็จะเห็นได้ว่าปัญญาจะค่อยๆเจริญขึ้นไปตามลำดับ เมื่อฟังบ่อยๆ เนืองๆไม่ขาดการฟังพระธรรม ให้เวลากับพระธรรม ความรู้ความเข้าใจ ถูกก็ย่อมจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดทั้งปวงนั้นไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น แต่เพื่อความเจริญขึ้นของปัญญาจนกว่าจะถึงความสมบูรณ์พร้อม สามารถดับกิเลสได้ตามลำดับขั้น เพราะการที่สัตว์โลกจะถึงความเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตได้นั้น ไม่ใช่ด้วยทรัพย์หรือด้วยชาติกำเนิด แต่ต้องด้วยการอบรมเจริญปัญญาเท่านั้น แล้วปัญญาจะมาจากไหน จะมากจากไหนถ้าไม่เริ่มที่การฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตั้งแต่ในขณะนี้ ปัญญาที่ได้สะสมในขณะนี้จากการฟัง การศึกษาพระธรรมในแต่ละครั้งไม่สูญหายไปไหน ยังสะสมสืบต่ออยู่ในจิตทุกขณะ และจะมีกำลังเพิ่มมากยิ่งขึ้นถ้าได้ฟังได้ศึกษาพระธรรมต่อไป ซึ่งจะต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนาน เพราะฉะนั้นแล้วจึงเห็นได้ว่าพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้วเท่านั้น เป็นสิ่งที่ประเสริฐมีค่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ที่จะทำให้ผู้ที่ได้ฟังได้ศึกษา มีความเข้าใจถูกเห็นถูก เป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลสของตนเอง จนกระทั่งสามารถดับกิเลสได้ตามลำดับขั้น เพราะปัญญาเจริญขึ้นไปตามลำดับ เป็นที่พึ่งได้ทุกระดับขั้น จนถึงสูงสุดของกำลังปัญญา จนถึงสูงสุดของกำลังปัญญา ก็สามารถดับกิเลสได้จนหมดสิ้น ซึ่งกว่าจะไปถึงการดับกิเลสได้นั้น ก็จะต้องมีการเริ่มต้น คือฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ไม่ขาดการฟังพระธรรมเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปทีละเล็กละน้อย จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ญาณะ แปลว่าปัญญา หรือความเข้าใจถูกเห็นถูก ชมรมบ้านธรรมะ มสพ วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก